FLOKI นะครับใช้กลยุทธ์ของ Real Madrid เพื่อจะบุกในตลาดเอเชีย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของ FLOKI ด้วยกัน เนื่องจาก FLOKI ใช้กลยุทธ์แบบเดียวนะครับ แบบเดิมกับปีที่แล้ว คือใช้ร่วมกับสโมสรฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่าฟุตบอลในประเทศอินเดียนะครับ ในสเปนนะครับ ในอิตาลีอย่างนาโปลีนะครับ เขาเคยมาแล้ว แต่ครั้งนี้นะครับจะใช้กับทีมใหญ่เลยนะครับ ที่เป็นระดับของลาลิก้าลีกนะครับ นั่นก็คือ Real Madrid ซึ่งเป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับ คือกะเอาให้อยู่เลย ซึ่ง Real Madrid นะนะครับ เขาก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจ คือเขาใช้กลยุทธ์นะครับ ไม่ใช่ใช้ทุก อ่า ทุกแมตช์นะครับ เขาใช้แมตช์ที่สำคัญนะครับ ที่จะบุกตลาดของเขานะครับ ดังนั้นเขาตอนนี้เขาเหลืออีก สิบห้า เกมในในลาลิก้านะครับ จะถูกนำเสนอในกระดานรอบเสมือนอีก เก้า นัดนะครับ จะเป็นทีมเหย้า ก็คือเหลืออีก เก้า นัดจาก สิบห้า นัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเน้นเรื่องของในเอเปกนะครับ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ หรือเอเชียนะครับ ซึ่งจะมีหลายประเทศมากๆที่เรียลมาดริดจะไปเตะนะครับ ดังนั้นเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์นะครับกับทีมรอง เดี๋ยวนี้เขาใช้ทีมหลักนะครับ เราก็ใช้ location เอาในการที่ Real Married เนี่ยจะไปท้าแข่งที่ไหนนะครับ เป็นทีมเหย้าที่ไหน เขาจะใช้ตรงนั้น เขาไม่เหย้านะครับ เป็นหลักนะครับ ก็เกมนี้นะครับของเรอัลมาดริดเนี่ยจะมีผู้ชมจากจีน อินเดีย เกาหลีใต้นะครับ ไต้หวัน ฮ่องกง ออสเตรเลีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เขามีเป้าหมายทั้งหมดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนในภูมิภาคของเรานะครับ ที่เป็นเอเชีย จริงๆเขาตั้งใจอะนะครับ ที่จะบุกจีนแหละ แต่มันบุกโดยตรงไม่ได้ เพราะว่าจีนเนี่ยเขาห้ามเล่นคริปโตนะครับ สำหรับในโซนที่เป็นเขตการปกครองของจีนที่ได้รับอิทธิพลโดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะทำรอบนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของฮ่องกง แล้วก็จีนทางตอนใต้นะครับ มาเก๊าอะไรพวกนี้นะครับ เขาคงไม่ไม่ไปบุก บุกตรงๆนะครับ เพราะว่ามันมีกฎหมายและมีการควบคุมของคริปโตอยู่นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขามีเป้าหมายแล้วที่จะที่จะบุกนะครับ FIFA World Cup นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็จะมีผู้ชมจำนวนมากเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ FLOKI เนี่ยเขาเขามี strategy มากขึ้นนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเหรียญเนี้ยบุกดุจริงๆ ผมยังไม่เคยเห็นเหรียญไหนนะที่ที่ทำการตลาดแบบดุๆขนาดนี้นะครับ อย่าง Baby Doge เราก็ยังไม่เห็นนะครับ อย่าง Volt เนี่ยเราเห็นแค่ใน South อเมริกานะครับ หรืออเมริกาใต้เท่านั้นเองนะครับ ทีมของบราซิลเนาะนะครับ แล้วก็อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว แต่ FLOKI เนี่ยคือบุกสโมสรฟุตบอลหลักๆเลย กะเอาตัวเป้งๆเลยนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเขาเลยนะครับ ที่จะทำให้คนกลุ่มในเอเชียเนี่ยสามารถที่จะซื้อคริปโต และผมเชื่อว่าตลาดคริปโตจะมา bullish ในเอเชียนะครับ และคนคนที่อยู่ในตลาดทางเอเชียจะมีกำลังซื้อในในเหรียญคริปโตต่างๆนะครับฉะนั้นจะเป็นไปมากกว่าอเมริกาแน่นอน เพราะอเมริกากฎมันเยอะนะครับ จะซื้อได้ก็แค่บางรัฐเท่านั้นนะครับ บางรัฐที่ไม่ไม่มีการควบคุมหรือ open จริงๆ ถ้าเกิดเป็นรัฐส่วนใหญ่นะครับ ที่อยู่ใต้ใต้ฐานของเดโมแครตก็ลำบากหน่อยนะ โอเค โดยทั่วไปข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม FLOKI ด้วย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเหรียญในกระแสของเทรนของฮ่องกงนะครับ ในโซนฮ่องกงนะครับ หรือจีนเนี่ยนะครับ เพราะมันจะมีอยู่หลายเหรียญที่กระดาน Bitget เนี่ยทำการ list เอาไว้นะครับ และเขาบอกว่าใครเป็นผู้ winner ไปดูเงื่อนไขเอานะครับว่าเงื่อนไขเป็นอะไรบ้างนะครับ ในการในการเล่นกิจกรรมตรงนี้ เพราะมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษ แล้วก็ใครที่เข้ามานะครับ ท่านไหนที่เข้ามาสมัครนะครับ แล้วก็ทำการเทรดเขาบอกว่าเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่แสนดอลลาร์รอคุณอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีรางวัลรองๆอะไรให้นะครับสำหรับที่สองที่สามที่สี่ก็ถ้าเกิดสนใจเข้ามามาร่วมด้วยกัน คุณได้สองเด้งเลยนะ ได้ทั้งเงินนะครับ ที่ได้จากการเล่นเหรียญนะครับ แล้วก็ถือเหรียญไว้ และอีกส่วนหนึ่งคือได้จากกระดานด้วย ฉะนั้น Bitget นะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่ให้คำตอบสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ให้โปรดีๆ โปรพิเศษนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าอาจจะต้องสมัคร ไอ ดี ของผมนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดให้ แล้วผมก็มีกลุ่มของกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ก็เข้ามา